สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะ วารี PearKaPutt Channel นะคะ วันนี้เราจะมาแชร์อะไรเอ่ย <laughs> ก็คือมินิชีสเค้กนะคะ เป็นชีสเค้กขนาดพอดีคำคำหรือ 2 คำหรือ 3 คำอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังดีกำลังเหมือนว่า กัดกินถ้ากำลังสวยนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูกันสิว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีแบ่งเป็น 2 ส่วนคือส่วนที่เป็น crust กับส่วนที่เป็นชีสเค้ก filling นะคะ อันนี้ส่วนที่เป็น crust ก็จะมี เนยละลายแล้วนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีแป้งอัลมอนด์นะคะ ครึ่ง cup และเราก็จะใช้น้ำตาลสารให้ความหวานวันนี้เราใช้ Swerve นะคะ เป็นน้ำตาลสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่า crust เราอยากให้มันเป็นสีแบบ golden brown สวยงามนะคะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ผสม crust แล้วก็เอาไปเข้าอบก่อน ส่วน filling ก็จะมี ครีมชีสนะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้ฟิลาเดลเฟียนะคะ2ก้อน ก้อนหนึ่ง226 กรัม 452 กรัม ก็ใช้ 2 แพ็คเราแกะไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีไข่ 2 ฟอง Vanilla extract นะคะ vanilla extract นี่ใช้ 2 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่ง และอันนี้เป็นน้ำมะนาวนะคะ ใช้ 1 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนสารให้ความหวานเราก็จะใช้เป็นสตีเวียนะคะ เราใช้อันนี้3/4 cup ค่ะ แต่อันนี้เราจะมาทำทีหลัง เราจะมาเริ่มทำส่วนที่เป็น crust ก่อนนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเอา อ่างผสมมาใส่แป้งอัลมอนด์ลงไป แป้งอัลมอนด์ เกลือนิดนึง ใส่ตัดนะคะ ไม่ให้มันหวาน ไม่ให้มันหวานเจี๊ยบ มันหวานโดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เป็นน้ำตาล Swerve 2 ช้อนชานะคะ Swerve น้ำตาลแดง น้ำตาลทรายแดง นึกไม่ออกว่ามันเรียกว่าอะไร น้ำตาลสีน้ำตาล <laughs> ตลก น้ำตาลทรายแดงนะคะ 2 ช้อนชา แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เนยเข้าไปแล้วก็ผสมนะคะ ใส่เนย กว่าจะตั้งกล้องเสร็จเนยมันแข็งอีกแล้วค่ะ อากาศวันนี้อากาศเย็น แล้วเดี๋ยวเราก็จะผสม ส่วนที่เป็นตูดถ้วยนะคะ ชีสเค้กมันก็จะมีส่วนที่เป็น crust ที่เป็นรองชีสเค้กอยู่ เราก็จะผสมกัน สูตรนี้นะคะจะทำได้ 16 มินิชีสเค้กนะคะ จะทำได้ 16 ชิ้น เราก็ผสมมันให้เข้ากัน แล้ว crust มันก็จะบางมากเลยนะคะ เราคือส่วน crust เนี่ยจะไม่ได้มีเยอะหนามาก กำลังพอดีเราคิดว่านะคะ สูตรนี้เราทำมาหลายครั้งแล้ว เราก็เลยคิดว่า โอ้เดี๋ยวครั้งนี้ทำแชร์เพื่อนๆด้วยดีกว่า เพราะว่าคือของที่เราทำไว้แล้วมันก็หมดสต็อกไปแล้วไงคะ เราทำใหม่ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วย นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตักแบ่งใส่ ครับ แพนที่เราเตรียมวางกระดาษรอไว้แล้วนะคะ นี่นะคะเรา ถาดแล้วก็ใส่กระดาษรอไว้แล้ว คือทั้งหมดนี้เราก็จะใช้ช้อนประมาณ ครึ่งช้อนชามาเป็นตัวกะก่อนนะคะ ใส่ไปก่อนแต่ละหลุม ครึ่งช้อนชา ในระหว่างที่เราทำอันนี้นะคะ เราก็จะต้องวอร์มเตาอบไปด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะกด ให้มันลงไป แค่นี้ สูตรนี้นะคะ กินได้ทั้งคีโตไม่คีโตไม่ต้อง worry เลยนะคะ เพราะว่าสารให้ความหวานน่ะ มันก็เป็นหญ้าหวาน เป็นหญ้าหวานแล้วก็ คือเราคิดว่ามันขนมนี้มัน healthy มัน healthy กว่า สูตรธรรมดานะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสูตรธรรมดาน้ำตาลก็ใช้น้ำตาลขัดสี อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างลูกเราก็ชอบกิน น้องแพรชอบกิน เรากินเลยกินเลย แม่ทำเผื่ออยู่แล้ว เสร็จแล้วก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ crust เตาอบเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอา crust เนี่ยไปเข้าเตาอบด้วยไฟ 350 ฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำ filling กันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากครีมชีสนะคะ ที่เป็น room temperature ใส่ลงไป อันนี้ 2 ก้อน ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยว เราก็จะใช้ hand mixer นะคะ เราก็ใช้ hand mixer ตีให้มัน แตกตัวก่อนค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำตาล เราจะใช้ทั้งหมด 3 ใน 4 ถ้วยนะคะ อันนี้เป็นถ้วย 1 ใน 4 ถ้วยตวง เราก็จะใส่ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ ใส่ครั้งที่ 1 ก่อน อุ๊ปส์ เราจะใส่ทั้งหมด 3 ครั้ง ใส่ครั้งที่ 1 แล้วก็ตีเข้าไปนะคะ แล้วก็ รอบ 2 อันที่ 2 นะคะ แล้วก็รอบสุดท้าย ก็ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเขี่ยมันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ วานิลา extract นะคะ ปุ๊บก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ไข่ค่ะ เราก็จะปาดขอบอ่างหน่อย ปุ๊บ ครัชเราได้พอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาครัชออกก่อนค่ะ ครัชของเราได้แล้วนะคะ ออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เราก็พักไว้ก่อน เราก็จะปาดอ่างก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็จะ ตีแค่ประมาณกะว่าพอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ต้องระวังด้วยไม่ให้มันเหลวเกินนะคะ ถ้าเราตีนานเกินไปมันก็จะเหลวเกินไปค่ะ เราไม่ต้องการให้มันเหลวมากเกินไป คือในสูตรเขามาว่าอย่างนั้นนะคะ คือจริงๆแล้วอันนี้เป็นสูตรที่เราก๊อปปี้คนอื่นมา เราก็พยายามกลับไปหานะว่าเพราะว่าเราสูตรนี้เราเอามาลองทำนานแล้วไง คือเอามาลองทำนานแล้วเราก็พยายามกลับไปหาว่าเอ้ยคนที่เป็นเจ้าของสูตรเพราะเราก็อยากจะให้เครดิตเขาด้วย แต่ว่าหาเขาไม่เจอ เอาชีสเค้กมาเติมลงไปนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้วยประมาณ1ใน4 cup นะคะ คือถ้วยอันเดิมนั่นแหละ ที่เติมที่ตวงน้ำตาลนะคะ เราก็จะเอาถ้วยนี้มาตัก ไม่ต้องเต็มถ้วยมากนะคะ เราตักให้เหลือไว้ก่อนทีละถ้าไงเรามาเติมทีหลังได้นะคะ ถ้าตักหมดก่อน เวลามาแบ่งคืนมันจะยากค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆในระหว่างนี้เราก็จะต้องไปวอร์มเตาเราไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ หน้ามันจะยุบลงไปนิดๆอย่างนี้ล่ะค่ะ แสดงว่ามันสุกแล้ว ขออภัยเพื่อนๆนะคะ พอดีกล้องมีความผิดพลาดตอนช่วงอบเลยไม่มีภาพตอนนั้นมาให้ดู แต่ตอนนี้อบเสร็จแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ น่ากินเปล่า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะ สูตรนี้เราได้ทั้งหมด 16 คัพนะคะ 16 อัน แต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่ จริงๆแล้วน่ะ พอมันเริ่มอุ่นปุ๊บ เราก็จะเอาไปวางไว้บนตะแกรงนะคะ เพราะว่าตูดมันน่ะจะมี น้ำมันเนยของที่เราใส่ไว้ตรงนั้นครัชมันน่ะจะละลายออกมานะคะ มันจะแฉะเวลาถ้าเราปล่อยให้มันเย็นเลยเราจะดึงออกจากโมเนี่ยมันยากนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรารอให้มันอุ่นนิดนึงแล้วเราก็จะยกออกมาใส่เทรนะคะ ไม่ใช่ใส่เทรใส่ตะแกรงนะคะ ใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ จะมาพักไว้ หอม หอมมากเลยเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้วันนี้ขออนุญาตไม่ชิมให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าเราฟาสต์อยู่ เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดมี 16 ถ้วย 16 คัพ นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เฮ้ย หอม หอมอยากกินอยากกินแต่ต้องอดใจไว้นะคะ เอาไว้กินพรุ่งนี้ เราจะเริ่มกินได้อีกทีก็คือพรุ่งนี้ตอน 11 โมงนะคะ อันนี้เอานี้ให้เพื่อนดู ที่ทำเสร็จมันจะเป็นแบบนี้แบบ คือถ้ามันสุกพอดีเนี่ย มันจะบุ๋มลงไปนิดนึงนะคะ บุ๋ม ส่วนที่บุ๋มลงไปเนี่ย ส่วนมากเราก็จะเอามาเติมพวก สตรอเบอรี่แยม แยมสตรอเบอรี่ใส่เข้าไปนะคะ หรือว่าเพื่อนจะบีบวิปครีม แล้วก็แปะด้วยสตรอเบอรี่ครึ่งลูก เวลาสมมุติถ้ามีปาร์ตี้เหมาะกับการมีปาร์ตี้นะคะ เหมือนกับว่าบีบวิปครีมไปหน่อย แล้วก็เอาสตรอเบอรี่น่ะสไลด์เป็นชิ้นบางๆ แล้วก็โปะลงไปนะคะ นั่นแหละ หอม อยากกิน แต่ต้องรอก่อน ต้องอดใจไว้นะคะ เรา กินคีโตไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะคะ ของแบบนี้เนี่ยเป็น ของดีสำหรับคนกินคีโตเลยเพียงแค่ว่าเราจะต้องรู้เวลา เวลาไหนที่เรากินได้ เวลาไหนที่เรากินไม่ได้ หรือว่ามากน้อยเท่าไหร่ที่เราจะควรที่จะกินในแต่ละวันนะคะ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราจะต้องรอให้มันเย็นแล้วเราเอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย